เสร็จแล้วเหลือเก็บงานแบบเล็กๆน้อยๆเองภูมิใจมากตรงนี้รอมาประมาณเกือบสี่เดือน
ข้างในนะมันมีความเป็นไม้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพ่อนะ
ถูกต้อง
พ่อ
ก็ต้องเข้ามาดู
พ่อ
ครับ
อ้าวทำไมพ่อไม่หันเหมือนเดิมอ่ะพ่อเอ้ยมัวแต่ชื่นชมบ้านอยู่นั่นแหละมีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซุ้มหน้าบ้านพ่อ
อ๋อก็ต้องหัน ซุ้มหน้าบ้านเริ่มมาแล้วคือตอนนี้จะค่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆจากชั้นบนสู่ชั้นล่าง
อ่า อ่า
แล้วก็มาสู่นอกบ้านโทษทีนะเสียงพ่อไม่ค่อยมีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเยอะจากที่เราตั้งแต่เริ่มต้นเนาะสองตุลาที่แล้วจนเข้าหน้าฝนปีที่แล้วจนตอนนี้จะเข้าฝนอีกรอบพ่อเองก็เริ่มมีความห่วงว่ามันจะเสร็จทันไหมอ่ะแต่ว่าก็อัปเดตไปเยอะครับก็ลองไปดูกันดีกว่า
แต่วันนี้สังเกตว่ารั้วหายไปพ่อพาดูรั้วขำๆเลยได้ไหม
รั้วขำๆเลยที่ตอนนี้กำลังทำรั้วเป็นทำแบบเพราะด้วยความที่พื้นที่มันใหญ่เนาะ
เออนี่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  อ่าอ่า เออ
เราต้องการให้พื้นที่มีความโปร่งแต่ก็ไม่ได้โปร่งจนเกินไปในเรื่องของรั้วก็เลยนี่เป็นรั้ว mock up มาซึ่งอันเนี้ยพ่อรู้สึกว่าซี่เหล็กมันยัง
อืม
คงห่างไปหน่อยก็เลยกำลังขึ้น mock up อีกอันหนึ่งทำให้เหล็กเข้ามาชิดขึ้นคือก็อยากให้มันโปร่งแต่ก็อยากให้มันมีความเป็น
อ่า
privacy อยู่
อ่า
ถึงยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็มีต้นไม้มาบังอยู่แล้ว
ลุงสงสัยว่าสรุปแล้วพ่อจะปล่อยรั้วเตี้ยๆอย่างนี้ที่ทำให้เรามองเห็นบ้านทะลุเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเรามีต้นไม้บังอยู่แล้วก็คือก็เหมือนตรงข้ามบ้านเนี่ย
จริงเหรอจะไม่ไม่มีรั้วอะไรอย่างนี้เลยเหรอปล่อยโล่งๆอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะว่าด้วยความที่กำแพงมันยาวมากอะ
อ่า
เราก็กลัวมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าอึดอัดและที่สำคัญ
อ๋อ
save เงินด้วยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
สมมุติถ้าไม่มีต้นไม้เดินเข้าบ้านได้ปะ
ไม่ได้ดิมันก็มีรั้วเหล็กนี่ไงก็จะต้องมีรั้วเหล็กสูงขึ้นมา
อ๋อมีรั้ว ไอ้ที่เป็นช่องๆเนี่ยจะเป็นรั้วๆเป็นซี่
อ่าเป็นรั้วซี่ลุงหมายถึงคือรั้วจะปล่อยโล่งๆอย่างนี้
เหลือหรือนึกว่าเป็นอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่มีรั้วเป็นซี่ๆขึ้นมาแต่ว่าก็ตาม shape ของอันเก่าอย่างเงี้ยแหละ
งั้นเราแบบเราไม่เดินย้อนแล้วเราเข้าทางนี้เลยได้ป่ะฮะพ่อ
นะ เข้าได้แต่ว่าเฟื่องฟ้าระวังนะ
อ๋อมันมีหนามไม่เอาพ่อพ่อโทษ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 อ่ะเราเข้าเอาใหม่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 โทษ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 
อ้าว ก็จะไปเอาจะไปจริงนะเนี่ยเออ อ่ะดูจากไกลๆชั้นสองของอาคารบ้านใหญ่ต่อเติมออกมาเรียบร้อยแล้วกำแพงหินข้างล่างก็ต่อ extend ออกมาแล้ว
อืม
เพื่อเป็นเหมือนเป็นเป็น facade สวยๆ
อืม
นะก็ใช้หินแดงสุมาตรา
อืม
นะครับผมของบ้านเรา
มันมันเห็นภาพแล้วมันมีความสะอาดมีความเก็บงานเรียบร้อยแล้ว
แต่เดี๋ยวไม่สะอาดเพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไม้เลื้อยตีนตุ๊กแกขึ้นไปเลื้อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
เออเออ อืม อืม อืม
ขาวโพลนไป
เออพ่อเล่าย้อนได้ไหมครับอะไรยังเก็บไว้อะไรคือของใหม่
ที่เป็นของเดิมเนี่ยช่องแสงสามบานนั้นจะจบอยู่แค่ตรงนั้นแต่คราวนี้เรายืดออกมา
ประมาณ แสดงว่าไอ้เสาส้มๆเนี่ยยังเป็นของเดิม
อ่ะเสาส้มๆเราก็คือเอาให้มา match การเดินแผ่นหินเทอราคอตต้าเนี่ยหินดินเผาเนี่ยเฮ้ยมันคลาสสิกก็เลยเอามาทำเพิ่มเพื่อให้มันกลืนกับบ้านเก่า
อ่า กลม มัน balance มัน balance
ใช่จะได้มีส่วนที่เป็นเนี่ยฮะเป็นกระเบื้องดินเผาแล้วก็มีส่วนที่ปล่อยขาวหลังคาก็ทับเปลี่ยนใหม่หมดเลยจากที่เป็นแบบกระเบื้องธรรมดาเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็น
ครับ
shingle นะเป็น shingle สี
อ๋อ
Harbor Blue
แต่ลุงชอบเขาเรียกว่าความละมุนของใต้หลังคาใช่ใช่ใช่
ความขาวข้างใต้เพราะหลังคาสีน้ำเงินแล้วเนี่ยมันก็คือ Ralph Lauren นะเราคิดซะแบบนี้ Ralph Lauren
ราฟลอเรนครับพ่อ
มันก็ต้องเป็นสีของอาคารต้องมีสีอิฐมีสีขาวผสม
อ่า อ่า
คราวนี้คือระแนงไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระแนงที่แบบว่าอ้วนๆนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ
อ่า อ่า
ซึ่งทำให้มีความยั่งยืนอดทนอยู่ได้นาน
อ่า อ่า อ่า
ผมก็เลยเลือกใช้ CONWOOD นะครับ ซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยนะผมเองก็ดันมาประยุกต์อีก ก็เลยดัดแปลงมาใช้เป็นฝ้าซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ใช้เหมือนกัน คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปทำเป็นผนังเนี่ยนะครับผมจะมีโครงเหล็กนะครับผม sizing เนี่ยนะครับผมจำกัดไม่เกิน หกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้กับฝ้าเนี่ย
อืม
โครงเหล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตรซึ่งบอกเลยนะครับว่าวัสดุของเขาเนี่ยมีความทนทานและเหมือนไม้ธรรมชาติมากที่สุด
เออจริงเนี่ยว่าว่าอยู่นี่เอาไม้มาปูเหรือสวยดีนะ
อันนี้ทำสีแล้วไง ตอนแรกมาเนี่ยเขาจะมาเป็นสีเหมือนงาช้างออกครีมครีมเบจเหมือนงาช้าง
อ่า อ่า พ่อนี่ใช่ไหมที่ไปปู
ใช่ฝ้านี่คือแผ่น CONWOOD มาเป็นเนี่ยนี่แต่ว่ามีที่ตัดไปแล้วแต่ว่ายังอยู่ในแพ็คอีก
สวยๆ อ๋อนี่อย่างนี้เลยเหรอ
มีความแข็งแรงมาก แล้วก็ได้ซี่เล็กอย่างที่พ่อต้องการมีความละเอียด แล้วก็แค่บอกเอ๊ะคุณชาคริตอยากได้ pattern ให้ ไปวิ่งยาวแบบนี้เลยให้เข้าบ้าน ผมดูจากทรงแล้วผมบอกเฮ้ยผมอยากให้เข้าบ้านตรงแรก
อืม อืม
อย่างข้างนี้ปีกเล็กเนี่ยก็จะเข้าบ้าน เราจะเล่นเป็นทางนี้
อ่า
นึกออกป่ะแต่พอไปทางด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันก็จะเป็นวิ่งหาเข้าตัวบ้าน
อ่า
แต่พอตรงโรงรถหรือว่าตรง
อ่า
drop off บ้านมันเป็นผืนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเล็ก
อ่า
ๆ ละเอียด
อ่า
นึกออกป่ะคือแล้วลายเขาละเอียดมากและมีความลึกที่แบบพอดีพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายแก่การทำงานของช่างง่าย
อ่า
แก่การทำความสะอาดฝุ่นก็ไม่ไปเกาะเยอะพูดง่ายได้ลายที่ละเอียดตามที่เจ้าของบ้านต้องการ และอีกอย่างหนึ่งอันนี้ชอบมากไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหินที่เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ก่อเกิดให้เราเนี่ยเป็นมะเร็งได้
โอ้พ่อนี่ละเอียดเนาะ
อ้าวละเอียดสิ
ไหนๆก็เลือกแล้วเลือกให้มันทั้งปลอดภัยทั้งคงทนและ
ถูกต้อง คงทนอยู่นาน
ใช้งานง่าย
เหมือนไม้ที่สุดเพราะเราชอบงานไม้
ท่านผู้ชมต้องฟังเสียงมันกระเด้งกระเด้งนะ
ก็คือเหมือนไม้อ่ะ
เนี่ยมันเหมือนไม้มากอ่ะ
ใช่ ซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยนะครับผสมด้วยไฟเบอร์ซีเมนต์สองชนิดด้วยกัน
อืม
ก็มีเยื่อไม้เซลลูโลสนะครับผมแล้วก็ซีเมนต์พอร์ตแลนด์
อืม
ซึ่งจะทำให้ผิวสัมผัสและก็หน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนไม้จริงมากที่สุด และที่สำคัญเขาจะไม่มีส่วนผสมของทรายเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจาะการอะไรเนี่ยก็ทำได้ง่าย แล้วก็มี depth ที่สวย
อ่า
นะฮะมีความลึกมีความเซาะร่อง แล้วก็เป็นเส้นเล็ก ๆ วิ่งอย่างเงี้ย
เออ
มันดูแล้วเป็นงานละเอียดมาก
พ่อสวย
สวยแล้วที่ใช้เนี่ยนะเป็นรุ่น G Series
อ่าฮะ
นะครับก็อย่างที่บอกถ้าเกิด G Series ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีสีที่เป็นงาช้าง Ivory
อ่า
ให้เรามาเลือกสรรสีที่เราอยากจะทาไปบนเขา หรือจะพ่นไปบนเขาได้เองนะครับแล้วก็แนะนำเลยว่าให้เป็นสีน้ำอะคริลิกนะครับผมอย่าใช้เป็นสีน้ำมัน และถ้าเกิดเป็นรุ่น จี หนึ่ง นะครับหรือว่า จี วัน เนี่ยนะครับผมเขาก็สามารถทำสีไม้ธรรมชาติมาให้เราได้อีกจากโรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไม้สักอัมพันธ์หรือว่าสี
อ่า อ่า
ไม้สนสแกนดิเนเวียน
เขาออกไอเดียช่วยกันกับเราได้ใช่ไหมพ่อ
ถูกต้องเขาสามารถทำให้เราได้หมดก็จะเนียนกริบแบบนี้
เออเออ อืม เออเนียนมากแล้วมันเป็นเส้นยาวๆเหมือนเป็นแบบงานชิ้นเดียวอ่ะเจ๋งมากเลยพ่อเอ้ย
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแนะนำเลยในยุคนี้บางทีเนี่ยเราต้องหนีจากความเป็นไม้จริงในหลาย
เออเออ
ๆ ชิ้นส่วนของการทำบ้าน
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าอากาศเดี๋ยวนี้มันแปรปรวนแล้วนานๆเข้าเนี่ยไม้อาจจะมีการบวมการตกท้องช้างไม้แตกไม้เปื่อยปลวกเข้าป
อืม
ลวกขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมอยากที่จะปรึกษานะครับสนใจในเรื่องของ CONWOOD เนี่ยก็สามารถติดต่อเขาได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่าย
อืม
CONWOOD ทั่วประเทศไทยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณ CONWOOD มากๆครับ
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ
ซ้ายมือเนี่ยอย่าเดินผ่านอย่าเดินผ่านเอามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อ่าฮะ ของเดิมที่มากับบ้าน
เฮ้ยมันเป็นแบบขาจักรโบราณอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่ข้างหลังเป็นขาจากเย็บผ้าเขาให้ยกให้
แสดงว่าแฟนๆบักโพที่ดูอยู่ตอนนี้เริ่มมีความหวังบางๆว่าเอ๊ะให้ไหมหรือว่าอะไรยังไง
เดี๋ยวพ่อจะเอาไป touch up แล้วก็กลับมาใช้กับบ้านเดิมนี่แหละ
มันไม่ค่อยเข้านะพ่อนะ
มันเข้าเชื่อดิ
ไม่ค่อยเข้า
อืมเฟอร์นิเจอร์พ่อมีแต่แบบ antique
เชื่อว่าแฟนๆนะตอนนี้พูดเสียงเดียวกันว่าไม่ค่อยเข้า
อ่า <laughs>
ให้ให้แจกดีกว่า
เออ
ชอบตัวหลังมากกว่าเนี่ย
ชอบตัวหลังใช่ไหมตัวที่เป็นเนี่ยขาจากเย็บผ้านี่ตำลึงต้นตำลึงเลื้อยแล้วเนี่ย
เออชอบตัวหลัง เออเออเออ ใช่ <laughs> เดี๋ยวเอาไปทั้งตำลึงเลื้อยเนี่ยนะ
อืม ใกล้จะเสร็จแล้วบ้านแต่ว่าก็อีกอึดใจเนี่ยอีกสักเดือนสองเดือนคือที่มัน delay มา delay มาเพราะหลังนี้หลังหลัง main นี่แหละเพราะว่าพ่อต้องการงานไม้ทั้งหมดที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้เก็บเอาไว้เพื่อเอามาใช้ต่อได้ก็ต้องเข้ามาดูจำได้ไหมเมื่อก่อนก็มีผิวผนังไม้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่สีนี้นะฮะ
อืม อืม อ่า แต่ใช้ใช้ไม้เดิม
ไม้เดิมไปลอกสีหมดเป็นแผ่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 นทีละแผ่นไม้ชิ้นไหนสีอะไรด่างยังไงก็ให้อยู่อย่างนั้นแล้วก็เอาเป็นผิวด้านซึ่งอันนี้คือ
เออเออ
finishing อยู่หมดนะครับจนไปถึงจนไปถึงด้านในนี้อันนี้
เออทุกอนูเลยอ่ะ อ่า
ไม้สักนะครับแล้วก็จะมี
อืม
arch นะครับผม arch จะเป็นไม้แดงผมก็จะเอาสีไม้แดงธรรมชาติอันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทีมช่างไม้สีไม้มากเพราะว่าทำออกมาได้แบบถูกใจจอร์ดมาก
อืม โห เออ ครับ อืมถูกใจเดี๋ยว
ถูกใจจอร์ดมากใช่
<laughs> ถูกใจจอร์ดเลยเหรอ ทั้งฮอเนี่ยไม้หมดเลยพื้นก็ด้วย
ถูกต้องนำกลับมาใช้หมดเดี๋ยวพื้นก็ต้องมาลอกสี
อืม อืม
ทำใหม่เช่นเดียวกันก็จะเป็นสีโทนแบบนี้คือเป็นสีธรรมชาติหมดแล้วเราจะตัดด้วยพรมเอ่ยเฟอร์นิเจอร์เอ่ยพี่เล่ดู
อ่า เออพอเดินช้า
เห็นไหม บางผิวไม้เนี่ยมันจะมีความด่างความเหลื่อมสีที่ไม่เท่ากันพ่อก็จะปล่อย
ๆเออจริง
คือมันได้ feel เหมือนกับเราไม่ได้อยู่บ้านอ่ะเหมือนเราพักผ่อนอยู่รีสอร์ทตลอดเวลา
พ่อ ใช่เพราะว่าเพราะว่าภาพรวมของบ้านหลังเนี้ยเหมือนเหมือน cottage house ใหญ่ๆเนาะพ่อใช่
ใช่เป็นเป็นเป็น modern cottage บันไดนี้ก็จะมี detail นะครับ
เอ้ยสวยสวยพ่อ
ในเรื่องของไม้สัก
เออจริง
แล้วก็ไม้แดงก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้ดีไซน์ไว้เป็น pattern ที่เขาวางไว้อยู่ตั้งแต่บ้านเดิมมันถึงบอกว่าเสียดายมากๆถ้าเกิดเราทิ้งเขาไป
เออเออเออสวยสวยสวยอันนี้สวยเออเออ อืม
เนี่ยอย่างเนี้ยก็จะเป็นไม้สักเดี๋ยวทำสีอันนี้ก็จะเป็นไม้แดงสักกระแดงบ้านนี้จะมีอยู่แค่นี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นของที่เข้ามาใหม่แต่ที่อยากให้ดู
อืม
แม่วันนี้ไม่อดดูอันนี้เป็นบาร์น้ำด้วยความที่พ่อเองก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม้เยอะไปพ่อก็เลยเอาตู้เป็นสี
โอ้โห พ่อ อันนี้คือบาร์น้ำสีแดง
บาร์น้ำสีแดง เนี่ยพอมาสุดขอบไม้ตรงนี้ฮะก็จะเป็นตู้สีแดงตู้สีแดงโดยขณะที่กระเบื้องข้างหลังจะเป็นโอโรสนะเป็นชมพู
ครับ อ่าฮะ อ่า
ทำไมถึงตรงนี้เล่นสีเดี๋ยวเราจะค่อยเฉลยกันวันหลังว่าทำไมแต่ตอนนี้เรามาดูงานไม้เดิมก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่า
อันนี้ก็จะเป็นประตูเดิมนะครับผมที่
นี่ก็ของเดิมอีกเหมือนกัน
ของเดิมเอากลับมาใช้หลายๆประตูเนี่ยอย่างประตูห้องน้ำข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ประตูเดิมขนาดตู้ไม้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ห้องเดิมที่พ่อเป็นห้องแยกพ่อทะลุแล้วเหรอ
ใช่ก็คือตอนนี้ living room ทะลุไปหมดแล้วก็คือตอนแรกมันจะมีประตูปิดตรงนี้ใช่ป่ะ
อ่า ใช่ใช่จำได้
กั้นฉากเอาออกไปเลยแต่ว่าแผงแผงทีวียังแผงเดิมลอกสีออกแล้วก็เอาสีจริงของเขากลับขึ้นมาแค่นั้นเองเราก็จะได้ตู้เปลือยๆที่สวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็เอาทีวีใหญ่ๆมาห้อยตรงนี้
อ่าอ่า อืม เปิดกว้างหน่อย นี่คือห้องนั่งเล่นของน้องโพ
ใช่ family room
ใหญ่มากทะลุสองห้องเป็นห้องเดียวไปเลย
ใช่เนี่ยวัสดุไม้เดิมเนี่ยก็ยังเนี่ยมาเก็บเรียงๆไว้นะเขาก็จะมาเก็บเรียงๆไว้ให้แล้วเดี๋ยวค่อยๆเลือกชิ้นออกมา
ข้างล่าง เออจริง เออ
ใช้ได้
ข้างล่างก็ดูคืบหน้านะข้างบนแสดงว่าเสร็จแล้วประมาณหนึ่งเลย
ข้างบนเนี่ย foundation เสร็จหมดแล้วคือตอนนี้ไปดูดีกว่า
อ่ะไปดูหน่อยได้ปะ
อันนี้ก็ขึ้นมาโซนห้องนอนแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่ขอ
เดี๋ยวกระเบื้องขาวพวกนี้ก็ของเดิมเดี๋ยวจะทำการขัดการดึงพวกของชื้นออกใหม่หมดก็จะขาวใหม่
ครับ อ่า
หมดทุกอย่างอันนี้มาดูเนี่ยพอลอกสีพื้นไม้ออกมา
นี่ก็พื้นเก่าอีกเหรอพ่อ
พื้นเก่าแต่นี่คือลอกลอกสีแบบว่าเบื้องต้นมาก่อนอันนี้ห้องพระซึ่งกำลังรอเดี๋ยว
อ่า เออจริง
built-in กำลังทำอยู่เนี่ยเดี๋ยวพื้นไม้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาคอยเก็บรายละเอียดอีกเราเก็บความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปสู่ห้องของแต่ละคนได้
ใช่ ถูกต้องอ่านี่เป็นประตูที่เราเอามาใหม่เป็นประตูไม้
อ่า อ่ะอันนี้อันนี้เริ่มเป็นของใหม่
ของใหม่แต่พื้นอันนี้ก็ใหม่พื้นอันนี้ก็เป็น
อ่า
engineer wood ละ
เพราะของเก่าเราไม่พอไงเพราะพ่อเล่นต่อเติมสักขนาดนี้เออ
ใช่ถูกต้องแต่มันก็โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมามี walk-in closet
ครับ
ห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้ว
แต่ห้องนี้เป็นห้องที่เหมือนแยกแล้วก็มีห้องน้ำเป็นของตัวเอง
ทุกห้องมีห้องน้ำของตัวเอง
ประหนึ่งจะมีคนสำคัญอยู่ เช่น
ลุงเล่อะไรอย่างนี้อ่าก็มีห้องน้ำเดี๋ยวก็ต้องมี
ลุงเล่
temper glass อะไรตามมา
เอออุ้ยพ่อพ่อพ่อ
สุขภัณฑ์ก็เรียบร้อย
มุมนู้นมุมนู้นเขาไปไหน
อันนี้ออกไประเบียงข้างนอก
ห้องนี้ชอบชอบชอบ
อ่ามาตามมา
อ๋อแล้วออกบาลคอนี่
ใช่ออก balcony ข้างนอก
อ๋อ เออเออ
และนี้เราก็สามารถกลับเข้าห้องนี้ได้สองห้องนอนนี้เขาจะแชร์แชร์ balcony เดียวกันพอมาห้องนี้เนี่ยมันก็จะมีความเป็นไม้ที่เป็น
ใหม่สวยงามเรียบร้อย
modern ที่มีแบบความปูชิดสนิทเขาก็จะมี
ใช่ใช่
walk-in closet ของเขาตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำที่คล้ายๆกัน
อ่าฮะ ห้องน้ำต่างหากเออสังเกตว่าพ่อวิธีการทำห้องแยกย่อยของพ่อก็คือจบในตัวไม่ได้จะต้องมีห้องน้ำรวมหรือห้องน้ำกลางเป็นแค่ห้องนอนอย่างเดียวไม่เขาจบในตัวใครก็ได้แล้ว
นะครับ ใช่ ไม่ไม่ไม่ ก็เพราะว่าผมว่าโตขึ้นไปก็เหมือนเราตอนโตเราก็ต้องการมี
privacy
ชีวิตส่วนตัวแล้วมันโลกสมัยใหม่แล้ว
อ่า ใช่ใช่
เราก็ต้องให้ความเป็นอิสระของเขามากที่สุดในขณะเดียวกันเป็นอิสระที่เขาเองก็ยังอยู่ในพื้นที่ในรั้วเดียวกับเราเราคิดแบบนั้น
เอาจริงนะไม่ทำครัวให้เขาเลยล่ะ
ไม่เอาอันนั้นก็กินอาหารร่วมกันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด
เอาให้กินอาหารร่วมกัน นี่ผ่านไปสองห้อง
สบายๆ
ซึ่งไม่ใช่ห้องพ่อที่จะนอนเลย
อย่างห้องพ่ออยู่นี่ไปก็จะเป็นอย่างนี้เข้ามาปุ๊บ
อุ้ยสวย
ไหลเข้ามา
เฮ้ย ข้างในนะมันมีความเป็นไม้แบบเอาจริงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพ่อนะ
ถูกต้องฝาผนังนี้ก็จะเป็นหัวเตียงใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์
ฮะ
นี่สวิตช์ไฟสวยป่ะ
เฮ้ย สวยสวยสวย
มีความ modern คลาสสิกสุดๆของบริษัท Art ดี เอ็น เอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกมาเพื่อให้สีแบบว่าเข้ากับตัวเนื้อไม้
อ่า อันนี้คือสีอะไรอะครับพ่อ
ของเราออกเป็นสีเหมือน champagne gold ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นวอลเปเปอร์
อ่า
อันนี้ก็เป็นระเบียงก็มีความคลาสสิกพ่อชอบอะไรแบบคลาสสิกคลาสสิกกระเบื้องก็ยังเลือกเป็นลายโบราณเลยเห็นไหม
เดี๋ยวนะพ่อ ห้องเนี้ยนะ
ฮะ
เป็นห้องที่เอาจริงเล็กสุดเลยนะ
เอาไว้นอนนอนอย่างเดียวทีวีอยู่นี่
คือสร้างบ้านใหญ่เบิ่มเฮิ่มนู่นนี่นั่น แต่ห้องตัวเองที่จะนอนกลับเป็นห้องที่เล็กที่สุด
เพราะว่าสุดท้ายทำไมเราตื่นมาปุ๊บเราสามารถ take view ทุกอย่างได้หมดจากตรงนี้
อ่า ฮะ
ถูกไหมแต่มันยังไม่จบไงเราแยกไงเพราะว่าห้องนอนมันใช้แค่นี้พอโต๊ะเครื่องแป้งอยู่นี่
เออ ของคุณแอน
ห้องน้ำอยู่นี่
ไหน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 โอ้โห พ่อบอกตรงเลยนะพ่อ
ครับ
เอาปีนึงอ่ะใช้สองทีอ่ะ
อ่างใช่ไหม แต่พอเริ่มแก่แล้วอาจจะต้องเริ่มใช้เยอะอ่ามาตัวนี้ก็มี his and her นะครับก็เป็นอ่างเอาสีดำมาตัดสีลายไม้หน่อยเดี๋ยวกระจก
อ๋อ นิดนะ
full frame ก็จะมา
ครับ
ตัวนี้ก็อาจจะห้อยพวกผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยในนี้ก็มี
shower
rain shower อยู่ตรงนี้
ไหนไหน shower ไหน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 อ่าโอเค เพราะว่าถ้าลงอ่างทุกวันก็ไม่ไหวอะ
นะ ใช่กระเบื้องนี่ก็เป็นกระเบื้องอิตาลี
เออ อ่า
ที่เข้ามาปั๊บประมาณนี้
ปั๊บ อ่าก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่เออกลายเป็นคนที่มีห้องน้ำใหญ่
ก็ อืม ใช่แล้วก็
แต่ห้องนอนเล็ก
แล้วก็ต้องเดินไปแต่งตัว
และเดินอ๋อเดินไปแต่อันนี้แหละครับ
ไปเลือกเสื้อผ้า
ดูดูดูอากัปกิริยาของพ่อ มีความเท้าสะเอว
อันนี้คือห้องเสื้อผ้า
นี่คือห้องที่ใหญ่เดี๋ยวนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งมีไว้ทำไมพ่อบอกเลยตรงๆรับสารภาพ
ห้องเสื้อผ้าเก็บสัมภาระจิปาถะเพราะว่าจะแบ่งเป็นของแอนฟากหนึ่งของผมฟากหนึ่งแต่พอตู้เตอร์เข้าแล้วเนี่ยมันจะไม่กว้างแต่มันจะเป็นพื้นที่ที่พอดี
เดี๋ยวขอ ขอเอาตัวตัวลุงเล่เข้าไปในเฟรมนิดนึงว่า
อ่าฮะ
ดูดูความใหญ่โตมโหฬาร
วับในที่สุดก็ขึ้นมาเดินได้แล้วฮะ
พ่อชอบที่สุดเนี่ยแหละก็ตรงนี้แหละ
ภูมิใจมากตรงนี้คือหิน Travertine อ่ะฮะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เป็นลายลายเป็นกราฟิกมันเป็นหลุมหลุมจริงๆเลยเหรอพ่อ
เป็นหลุมๆเป็นรูๆจริงนี่คือหินอ่อนของอิตาลี
เออ
หิน Travertine
เออ
ซึ่งรอมาประมาณเกือบสี่เดือนกว่าจะเข้ามาถึงสระว่ายน้ำสร้างโดยบริษัทเรสนะครับ
กี่เมตรฮะ
ประมาณยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร
ส่วนระบบของสระเนี่ยก็คือสอนภานะครับซึ่งทำระบบทั้งหมดให้ตรงไอ้ที่เป็น gutter ตรงเนี้ย
ครับ
หินก็รออยู่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวหินก็จะมาโรยๆๆก็มีความเป็นธรรมชาติ
เออเออก็ดีนะมันจะได้เติมความธรรมชาติ
ใช่ แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น natural pool day bed อ่ะก็คือลงไปนั่งได้
อ่า
นอนได้โดยที่ไม่จมเพราะว่าส่วนว่ายก็จะอยู่ส่วนนู้นนี่ก็จะเป็นหินกระเบื้องก็เป็นหินธรรมชาติหมด
อ่า
จะมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์โมเสกแล้วแต่เป็นแบ่ง section นะครับส่วนตรงนี้เราก็เดินยาวได้หมดรอบหมดอันนี้ก็เป็นอาคารที่ทั้ง
อ่าเออเออเออ
guest room ทั้งส่วนประชุมออฟฟิศอะไรก็จะอยู่ในนี้ฮะ
ครับ ออกมาแล้วได้ตามที่แบบตัวเองคิดมาถามจริง
โอ้โห ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าต้องขอบคุณทั้งบริษัท เอ็น เอส ซี นะที่เราไปสั่งหินเข้ามาแล้วก็ทีมปู ทีมปูของเขานี่บอกเลยยอดมนุษย์มาก
ทีมปู ใครเคยทำบ้านจะรู้กันว่าทีมปูเขาต่างหากต้องเรียกมาต่างหากเพราะว่าความเนียนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แต่แบบที่รู้มือกันกับแบบสภาพผิวของหินของเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่
ต้องรู้มือกันอยู่อะไรเงี้ย อย่างตัวนี้ก็จะมีบันไดลง แต่ตอนนี้ต้องขอโทษนะน้ำเพิ่งบำบัดเริ่มใสเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องของการทำความสะอาด เพราะตอนนี้เรายังอยู่ในท่ามกลางของการทำสวนอยู่
คือ ดีนี่คือลงว่ายได้ไหมยัง
ยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ยังยังยัง อ่าอ่าอ่า
จะลงแล้วเหรอลง
ยังยังยัง
อ่า ส่วนตรงนี้ก็คือ
และ ว้าวพ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 โอ้โหมีประตูเปิดเดี๋ยวขอเข้าออกทีได้ไหมอ่านะอ่ะปิดว้าว
ฮะ ทำไมเหรอ อ่ะ เห็นไหมพอมันเป็นประตูบานใหญ่แบบนี้เนี่ยทำทั้งทีก็ทำให้มันสุด ก็เลยเลือกที่จะให้เป็นประตูเลื่อน เหมือนเวลาเราไปจิมจริงๆอ่ะที่เขาเป็นประตูเลื่อนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ปกติลุงจะเห็นแค่สองบานซ้ายขวาเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
อืม
แต่เนี่ยมันเป็นสองสองเป็นสี่
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า telescopic door หรือชุดขับเคลื่อนประตูบานเลื่อนซ้อน
อ่า
ของบริษัท TGD Automatic Doors ประตูบานเลื่อนทุกชนิดทุกแบบ
อ่า
สามารถดีไซน์ฟังก์ชันให้กับคุณได้หมด
เมื่อกี้ลุงเห็นพ่อเล่นอยู่สองสามรอบนะ
เห็นพ่อเดินเข้าเดินออกประตูเล่นแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะในเรื่องของความปลอดภัยแม้แต่สำหรับน้องโพก็ดี เพราะว่าประตู telescopic door จาก TGD Automatic Doors เนี่ยนะครับเขามีระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า SenSafe เซนเซอร์ระบบไมโครเวฟและ Active Infrared เซนเซอร์ระบบไมโครเวฟเนี่ยสำหรับการควบคุมการเปิดปิดของประตูแบบอัตโนมัติ ส่วนเทคโนโลยี Active Infrared เนี่ยนะสำหรับความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งาน เพราะว่าตรงตัวเซนเซอร์เนี่ยเขาจะมีลำแสงฉายลงมา เมื่อผู้ใช้งานเนี่ยเดินผ่านระหว่างประตู หรือว่าไปยืนอยู่ภายในลำแสงที่ฉายลงมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยประตูจะไม่มีวันปิดมาหนีบเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยวางใจได้ปลอดภัยเมื่อคุณมีระบบ SenSafe แต่ถ้าใครจะสั่งประตูเข้ามาติดเนี่ยนะครับผมก็ควรที่จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเป็นคนติดตั้งให้ อันนั้นนะดีที่สุด นี่เป็นจุดหนึ่งเพราะเห็นปลั๊กพ่อป่ะ เดี๋ยวมันจะต้องมีเครื่องไม่เป็นลู่วิ่ง หรือไม่ก็ต้อง electrical คราวนี้ด้วยความที่มันเป็นเซ็นเซอร์ถ้าเกิดเราต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้น ผมต้องการฟังก์ชันนี้ว่ะพี่ press
อ๋อ
เราก็แค่กด press
อ่า
ประตูก็ถึงจะเปิดให้ ไม่งั้นถ้าเราไม่กดประตูก็จะไม่เปิด
อ่า อ่า
นึกออกไหม
เลือกได้
ถูกต้องแล้วมันได้สองทางคือการเข้ามาจากข้างนอกเนี่ย
อ่า
automatic แต่พอมาจากข้างในแล้วข้างในเนี่ย
อ่า
จะต้องกด press เอาประตูถึงเปิดแค่นั้นเอง
อ่า จงระวังสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสลี
หมาสลีใช่ไหม
<laughs> เพราะสลี
ตอนนี้พ่อไม่ได้กลัวสลีอ่ะพ่อห่วงงูกับตัวเฮียมากกว่า
วาย
กลัวตัวเฮียเข้ามามากกว่าตอนนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องจบด้วยความ
เก่งมาก อืม
press อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรที่น่ารักมากๆก็ต้องขอบคุณ TGD
อ่า
Automatic Doors ด้วยนะครับที่สนับสนุนประตูนี้ให้กับ Home Gym ของบ้านแย้มนาม
คือ พ่อตั้งใจเดินมาอวด home gym เป็นฟิตเนสส่วนตัว
ใช่
แต่ว่าจริงๆอยากอวดประตูแหละ เอาจริงแหละแล้วเข้ามาตากแอร์
อวดประตู อวดประตูแล้วตากแอร์ด้วย
อันนี้ไม่มีอะไรเข้ามาตากแอร์
โอ้ช่วงนี้ร้อนมากท่านผู้ชมทำอะไรก็ระวังนะฮะไม่งั้น อาจจะเป็นลมได้
แต่พ่อนี่ตั้งใจทำจิมไหนๆอ่ะอ่ะโชว์จิมหน่อย
อันนี้ก็มาแล้วกระจกแล้วก็ตบแผะตบแผะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไว้กระโดดตบแผ่หรอกไว้ซ้อมเต้น
เต้น มีพื้นยางซึ่งก็เป็นพื้นที่เหมาะกับการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับพวก
อ่า
rack ของ weight น่าจะมาอยู่ฝั่งนี้พวก bench press อะไรอย่างเงี้ยก็มาอยู่แบบแถวนี้ได้นะครับแต่อาจจะมีพวกตัวที่เป็นบาร์อาจจะเป็นบาร์แบบว่า
อ่า
สอง สาม ก็จะมาอยู่ตรงนี้สักตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็แค่นั้นเองเพราะ home gym เราใช้ง่ายๆอยู่แล้วที่เหลือก็มีพื้นที่ไว้สำหรับ
อื ม
body weight อันนี้ก็เอาไว้ถ้าเกิดแบบว่าช่วงไหนทำงานเยอะๆแล้วไม่ได้มีเวลาไปจิมก็ต้องที่บ้านนี่แหละ
แต่สิ่งที่พ่อพูดมาทั้งหมดนั้น เป็นความฝัน
ของพ่อ
เพราะจริงๆแล้ว
อีกหน่อยพื้นที่เห็นอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นพื้นแบบว่าเรียบสวยแบบนี้
ห้องไลฟ์ขาย ฮะ
มันอาจจะมีรูเป็นจุดๆทีๆอยู่เรื่อยๆทุเรียนมาวาง
เพราะอะไรเอ่ย <laughs> แม่ไว้ไลฟ์ขายทุเรียน
โอ้คิดแล้วก็เครียดแม่เขาไม่ยึดห้องนี้หรอกห้องนี้เขาจะยึดไว้ให้เป็นห้องเล่นห้องเล่นของน้องโพ
เออ
แต่ลงรถปิดอันนู้นอ่ะลงรถปิดอันนู้นอ่ะ
อันนั้นโดนแน่
อันนั้นโดนแน่ๆเพราะเป็นพื้นสแตมป์ใช่ไหม
ๆเออ
เดี๋ยวแม่เขาจะเอาพวกพาเลตมาวางเพื่อไว้วางทุเรียนชัวร์เพราะอะไรรู้ป่ะเขาจะยึดพื้นที่เพื่อไม่ให้พ่อซื้อรถเขารู้แก้ว
เออ เขารู้เขาดักทางทัน
ใช่
เออ
อ่ะ
อ้าวเงียบไปเงียบไป <laughs> มีความเศร้า
เออเศร้า
ก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ